ทยอยมาคันนี้ได้นะ สองคันหน้านี่เขาหมายถึงคันนี้กับ
หน้าได้ครับคันหน้าได้ครับ
ร้อนร้อนคันหน้าไหม
ตรงตรงที่สามบนหัวตรงนี้นะครับ
หน้าจอตารางหมายเลขสองหรือเปล่าเอ่ย
ภาพเราด้วย นะครับแล้วพอช่วงบ่ายเราจะพาพี่
นะครับแต่มันมีความเป็น symbol อยู่ในภาพนะครับก็เลย ในการสร้างเรื่องราว นะครับ เนี่ยท้องฟ้าเนื้อไอ้ที่ซ้อนมามันจะไม่เข้ามาอยู่ตรงนั้นการจะ present อะไร ตอนนี้ตอนนี้จะมี
ขอบคุณนะครับที่มากันแล้วก็หวังว่าพวกท่านจะมา
นะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เอาโดรนบินถ่ายได้ไหมคำตอบก็ยังยังไม่ได้นะครับต้องรอ
เบิร์ดด้วยนะครับขอบพระคุณครับที่ให้พี่เบิร์ดด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามครับ
โอเค คนไหนที่อยู่ด้านหน้านะครับถ้าได้ภาพแล้วรบกวน อันนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แห้งๆนะ